สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั้มไลค์อีโมจิชาวต่างชาตินะครับ ขั้นตอนแรกก็ให้มาหน้า Google แบบนี้นะครับ แล้วก็ search ไปเลยนะครับว่า kmm-th นะครับ พอ search เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอเว็บอันแรกนี้เลยนะครับก็ให้ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับ อพอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ให้ทุกคนเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ อพอกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมลนะครับ รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้งสี่ช่องนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กถูกสองอันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ อพอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ อตอนนี้ผมมาเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ kmm-th แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนปั้มไลค์อิโมจิชาวต่างชาตินะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้มาที่หมวดหมู่นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการได้เลยนะครับ จะมี Facebook YouTube TikTok ไอ จี นะครับ ก็ให้เลือกกันได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา ลองเป็นของ Facebook นะครับ Facebook บริการแนะนำนะครับ ราคาถูกทำงานรวดเร็วนะครับ ให้ทุกคนเลือกอันนี้ได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ให้ทุกคนเลื่อนมาตรงนี้นะครับ Facebook Live Post Emoji ราคาถูกที่สุดนะครับ ให้ทุกคนเลือกอันนี้ได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ บริการนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกได้เลยนะครับ ว่าทุก ว่าต้องการอีโมจิอันไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองเป็นหัวใจให้ดูนะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้ทุกคนเอาลิงก์โพสต์ที่ทุกคนต้องการจะปั๊มมาใส่ได้เลยนะครับ วิธีการนะครับ ให้ไปที่เฟซของเรานะครับ แล้วก็เลือกโพสต์ที่เราต้องการจะปั๊มนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นโพสต์นี้นะครับ ให้คลิกที่เวลานะครับ แล้วก็ คัดลอกลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ และก็อย่าลืมเปิดโพสต์เป็นสาธารณะก่อนทำการสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับ ปริมาณ ไลค์อีโมจินะครับ ขั้นต่ำห้าสิบนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองสักร้อยให้ดูนะครับ ค่าบริการก็ยังไม่ถึงหนึ่งบาทเลยนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ อพอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เราเพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีสถานะบอกอยู่ด้านหลังนะครับ กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ True Money Wallet นะครับ อังเปา Wallet นะครับ แล้วก็เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการกันได้เลยนะครับ บริการของเรานะครับ จะมีหลากหลายบริการนะครับ จะมี Facebook YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองเลื่อนดูกันได้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกดูรายละเอียดด้านหลังนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็คัดลอกลิงก์นี้ส่งต่อให้เพื่อนอีกคนได้เลยนะครับ จะได้รับอัตราการค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ ติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ แอดไลน์ kmm-th ได้เลยนะครับ และอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือใครจะคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีแอดมินคอยตอบอยู่ตลอดนะครับ หรือใครจะสแกน คิว อาร์ Code ด้านขวานี้ก็ได้นะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมกลับไปดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยอดอิโมจิเราขึ้นยังนะครับ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ยอดอิโมจิขึ้นครบเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ยอดไลค์อิโมจิที่เราสั่งซื้อไปก็ขึ้นมาครบแล้วนะครับ ขึ้นไวมากนะครับ ไม่เกินสี่นาทีนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ จะปั้มไลค์อิโมจิชาวต่างชาตินะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ